ฮอลลีวูดคือตัวละหลงนั่นเองเหลาหลงปีสองเราเข้ามาดูกันก่อนนะคะว่าตอนนี้มีใครอยู่ในนี้บ้างเอ่ยมีเพื่อนๆบ้างไหมเข้าไปได้ไหมเอ่ยเข้าไปได้นะคะเห็นฟันแล้วกลัวกลัวฟันจะทิ่ม มีผีร้องด้วยค่ะทุกคน,นกแล้วไม่มีรถไฟเหรอคะเราจะวิ่งตามรถไฟรถไฟมันจะเหยียบเราอไม่คะเนี่ยไม่ <c oughs> ไม่เหรอคะอุ้ยมีลาวาค่ะทุกคนเราจะต้องอค่อยกระโดดไปนะคะไฟไหม้กระโดดอ่ะมันโดนมันใหม่นะคะทุกคนเอาใหม่นะ วันนี้วันเสาร์นะคะวันนี้วันเสาร์วันหยุดนะคะน้ำทิพย์ก็จะมาเล่นเกมให้ดูนะคะคือิ่มกระโดดน่ะคือตาหลายรอบจังเลยคันเนี่ยเอ้ามามันไอ้เพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วให้เพื่อนไปก่อนไหมอ๋อลืมกรโดดน่ะเกมนี้ไม่ได้เลยอ่าแม่เล่นไปเหอะเพื่อนตามไปเลยเพื่อนอยู่ตรงนั้นน่ะเราตามเพื่อนๆไปดูสิ เพื่อนว่าไงเพื่อนเพื่อนยืนทำอะไรเพื่อนเพื่อนกำลังเลงแน่เลยแปลว่าเล่นยากนะน้ำทิพค่อยๆเล่นละกันไม่ต้องรีบนะคะโอ้โแสดงข้ามไปถึงนู่นแล้วนะคะเพื่อนน่ากลัวมากเลยค่ะเพื่อนเพื่อนหาออกจากเกมเถอะน้ำทิพย์เพิ่งบอกว่าออกจากเกมแล้ค่ะเพื่อนไปเล่นไปดูทางอื่นกันก็ได้ให้กระโดดให้เป็นก็ไปดูทางอื่น โอ้โหออกทำไมเนี่ย